สวัสดีครับผมบอยจากร้าน 179 Racing Shop นะครับผมส่งงานนะครับJazz GK คันนี้นะครับผมมาขัดสีนะครับทั้งคันนะครับผม รถไม่เคยขัดสีเลยนะครับอันนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยพร้อมล้างให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้ดูความเงานะครับผม หลังคานะครับ ใช้น้ำยา 3M นะครับผม ขัดหยาบก่อนนะครับแล้วก็จะลงยาเงานะครับผม ดูไฟหน้าครับ กระจังหน้าสีดำเงาวิ้งนะครับผม เนี่ยครับ ขัดทั้งคันนะครับวันนี้ จัดให้จบๆนะครับผม สวยงามนะครับ กลับบ้านได้นะครับผมเงาวิ้งนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ